ครับผมวิถีพราน Channel สวัสดีครับ มันๆครับมื้อนี้ครับ มื้อวานผ้าดอกคูณมานะครับ ดอกคูณเขามาแต่ว่ายังบ่ทันสู่ไกลดีนะครับ มื้อนี้พาพี่ไส้ดอกคูณมาครับ ให้ดาวเรืองดาวเรืองเก็บแต้มให้น้องชายได้สำเร็จครับ ตั้งกล้องไว้บ่รู้ว่า สิเห็นชัดบ่นะครับ ย่างมาเบิ่งเมื่อกี้กล้องดับนะครับ น่าจะพลาดเห็นช็อตเด็ดนะครับ หมานๆคือเก่าครับ เฉลยนุ่มๆครับ สวยๆเลยครับ เขาวนแป๊บเดียวนะครับ วางไก่ได้ประมาณยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีมาแบบเงียบนะครับ มาบ่มีให้ซุ้มให้เสียงนะครับ ผมก็นั่งอยู่ใกล้เติบอยู่ ได้ยินแต่เสียงอัดปีก ดาวเรืองส่งสิกนะครับ ครับผมมันๆครับสำหรับเสาร์นี้ ดาวเรือง ดาวเรืองไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ดาวเรืองนับซีเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ก่อนอื่นก่อนใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องวิถีพราน Channel ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม